เปิดประวัติแม่ชีศันสนีย์ ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน ก่อนคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบ ย้อนประวัติแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุด ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน จากอดีตนางงาม สู่แม่ชีที่อุทิศตนให้พุทธศาสนา จากกรณีที่มูลนิธิเสถียรธรรมสถาน ออกแถลงการระบุว่า แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุด ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน ได้คืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบ ในวันที่ 7 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 เวลา 18:23 น.สิริอายุ 68 ปี 1 เดือน 7 วัน และนับเป็น 41 พรรษา บนมรรคาแห่งการตื่น หลังป่วยเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และเข้ารับการรักษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 สำหรับประวัติของแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุด มีนามเดิมว่า ศันสนีย์ ปัญญสิริ ชื่อเล่นตุ๊กตา เกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2496 เป็นบุตรีของเฉลียว จรัสศรี นายอำเภอแห่งอำเภอบางประหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจำลองพรหมินทโรจน์ คุณครูประจำโรงเรียนบางปะหัน และมีพี่สาวหนึ่งคน คือสายสัมพันธ์ ปัญญสิริ ชื่อเล่นตุ๋มติ๋ม เมื่ออายุได้ 15 ปี ชีวิตของแม่ชีศันสนีย์ได้เปลี่ยนไป เมื่อสูญเสียมารดา จึงตัดสินใจเข้ากรุงเทพ เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนฝึกหัด ครูวิทยาลัย ครูพระนครศรีอยุธยา ซึ่งปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และยังได้เข้ารับการศึกษาระดับปริญญาตรี คหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อีกมากมาย ต่อมาได้เข้าสู่วงการนางแบบ และได้เป็นรองมิสออดัส ควบรางวัลนางงามบุคลิกภาพ และในปีพุทธศักราช 2519 ถึง 2523 ยังได้เป็นเจ้าหน้าที่ PR สถานออกกำลังกาย และเสริมความงามครบวงจร เวิลด์คลับ พออายุ 27 ปี แม่ชีศันสนีย์รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่สุขสงบ ไม่สบายเหมือนตอนเด็กๆ จึงตัดสินใจหันหน้าเข้าพึ่งพาพุทธศาสนา ณ วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร เมื่อเข้าสู่ทางธรรมแล้ว ปีพุทธศักราช 2530 แม่ชีศันสนีย์ได้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ โดยมีพระธรรมนำทาง ทำงานสร้างชีวิตในทุกช่วงวัย ตั้งแต่เกิดจนตาย เพื่อสร้างสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุข พ้นทุกข์ร่วมกัน กว่า 30 ปีที่ผ่านมา และสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นที่พึ่งพาทางใจแก่ผู้คนมากมายจนถึงปัจจุบัน แม่ชีศันสนีย์ยังได้ริเริ่มก่อสร้างบ้านสายสัมพันธ์ บ้านแห่งชีวิตใหม่ของผู้หญิงที่ประสบปัญหาชีวิต สาวิกาสิกขาลัย มหาวิทยาลัยธรรมะเพื่อเยียวยาสังคม รวมไปถึงโครงการอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้แม่ชีศันสนีย์ยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในฐานะตัวแทนนำเสียงหญิงโลกไปสู่เวทีโลก ในงานประชุมผู้นำสตรีทางศาสนา และจิตวิญญาณเพื่อสันติภาพโลก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อปีพุทธศักราช 2545 ทำให้ได้เจอกับวิกตอเรียโฮล มืออาชีพด้านการเขียนบทและการสร้างภาพยนตร์ จนนำไปสู่การสร้างภาพยนตร์เรื่อง A Walk of Wisdom ที่ฉายในหลายประเทศทั่วโลก ในปี 2560 แม่ชีศันสนีย์ได้เริ่มมีอาการป่วยเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะอาหาร และเข้ารับการรักษา โดยมีอาการดีขึ้นในช่วงปีแรก และตรวจพบก้อนมะเร็งอีกครั้งในกลางปี 2563 และเข้ารับการรักษาโดยคณะแพทย์อย่างต่อเนื่อง โดยเข้ารับการรักษาเพิ่มเติมด้วยยามุ่งเป้าที่โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ กระทั่งแพทย์ตรวจพบว่ามะเร็งได้เข้าสู่ระยะลุกลามจนเข้าไปสู่ระยะสุดท้าย และคืนร่างกลับสู่ธรรมชาติ ในวันที่ 7 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 ก่อนหน้านี้ หลังจากแม่ชีศันสนีย์ได้เปิดเผยอาการป่วยโรคมะเร็งทางเพจเฟซบุ๊กเสถียรธรรมสถาน เคยแชร์ข้อความที่แม่ชีศันสนีย์เคยพูดเอาไว้ว่า ความเจ็บปวดเป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ทุกข์เพราะมันได้